น่าจะเป็นการทำกระเบื้องดินเผานะครับสำหรับมุงหลังคา อือหือ โอ้ ให้ตายเถอะปลากระโฮมองแวบแรกนึกว่าโดนัทสอดไส้แยมส้มเสียอีก ที่แท้ก็เป็นฟองน้ำกับสบู่ก้อนน้อยนะครับ เป็นฟองน้ำที่ดูน่ากินเสียจริง อุปกรณ์หน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่มันช่วยเบาแรงในการพลิกตั้งเสาคอนกรีตไปได้เยอะเลย โอ้ยแม่ล่วงมาโถ มองผ่านๆนึกว่าพื้นคอนกรีตถล่มลงมาเอง ไม้ที่เขากำลังช่วยกันดัดอยู่นั้น น่าจะเป็นไม้ที่ชอบดูถูกหรือเปล่า ไม้หวาย เขานำใบไม้มาตัดให้เป็นเส้นๆแบบนี้ จะนำไปทำอะไรกันนะ หรือแค่จะสาธิตการใช้งานของเครื่องตัดเครื่องนี้ นี่ไม่ใช่แค่การเจาะโลหะให้เป็นรูเพียงเท่านั้น แต่เป็นการเจาะโลหะพร้อมกับสตับเกลียวไปในตัว ไม่ต้องเจาะก่อนแล้วค่อยมาสตับเกลียวอีกที โลหะต้องกลึงส่วนเสมหะต้องขากทิ้ง อะไร ถ้าหยอดเหรียญจากตรงนั้น แล้วเหรียญมันจะตกลงไปในถ้วยได้อย่างไร ดะ นานี้ น่าจะเป็นขั้นตอนการบรรจุหลอดด้ายขนาดใหญ่ลงไปในเครื่องนะครับสำหรับการทอผ้า แต่ถ้านี่ไม่ใช่เครื่องทอ ผมก็ไม่รู้แล้วหนอว่ามันคือเครื่องอะไร อื้อหือเสียงตอกเหล็กคงดังสนั่นเลย เขาใส่ที่อุดหูกันไหมนะ ปับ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 อื้อหือความโปรนี่มันอะไรกัน น่าจะเป็นการทำขนมแพนทีนหรือเปล่าครับ ดีเลยตอนนี้หัวเหม็นมาก ถุยนั่นมันยาสระผม ขนมแพนเค้กสิน่ากินจริงเหน่ผมเดาว่าน่าจะเป็นขั้นตอนการนำถุงมือผ้า สวมเข้าไปที่แท่น เพื่อลำเลียงไปจุ่มน้ำยางหรือเปล่า งุ้ยกระเป๋าลูกโอ๊กด้านในกระเป๋ามีตุ๊กตาน้องกระรอก น่ารักมากเลยขอบอก มันคือแม่เหล็กนะครับ แต่ถ้ามีขนาดใหญ่กว่านี้ก็จะเรียกว่า แม่ใย ไม่ใช่แม่เหล็ก เอานะเอาเอาไปก่อน ดีกว่าไม่มีมุกละกันเออ แค่ดูเขากำลังเกลี่ยปูนเพื่อปูพื้นกระเบื้อง มันก็ทำให้รู้สึกฟินเอาเรื่อง ละเมียดละไมใส่ใจในการเกลี่ยสุดๆ สิ่งที่กำลังบรรจุลงถุงพลาสติกนั้นน่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อนะครับ แม้จะเรียกว่าไม้แขวนเสื้อ แต่มันสามารถแขวนกางเกงได้ด้วยนะ มองแวบแรกผมนึกว่ามันคือลูกโป่งสวรรค์นะครับ เคยเห็นใช่ไหมที่มันเป็นลูกโป่งทำมาจากถุงพลาสติกสีเงินเงินน่ะ มีการอัดก๊าซเข้าไปให้มันลอยได้ แต่ถ้าว่าสิ่งนี้มันคือชีสแข็งนะฮะ แม่เจ้า น่าจะเป็นการนำซิลิโคนนะฮะ มาสร้างเป็นงานศิลปะ นี่ถ้าไม่เห็นตอนกำลังสร้างนะฮะ ผมคงคิดว่างานศิลปะชิ้นนี้มันสร้างมาจากด้ายหรือไหมพรมอ่ะ ใครก็ได้บอกผมทีว่าที่กำลังตัดอยู่นี้มันคือทรายจริงดิ ยังกะสร้างมาจาก ซี จี พะนะ และแบบนี้จะไม่ให้ฟินได้ยังไงก่อน เป็นการนำเหล็กเส้นมาเผาที่ปลายนะฮะ แล้วก็ทำการตีให้มันงอเป็นตะขอ น่าจะเป็นการนำเหล็กเส้นมาดัดเพื่อทำเป็นโครงเสาสำหรับหล่อเสาคอนกรีตหรือเปล่า ผมดูไม่ออกจริงๆครับว่าเขากำลังทำอะไร กำลังนำเหล็กใส่เข้าไปในร่องหรืออย่างไร อ้าว แล้วสองคลิปนี้มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเนี่ย ไปดูการยาแนวร่องแผ่นหินโดยใช้ปูนกันครับ ผมและชอบผนังสไตล์นี้จริงๆ ที่ให้อาหารไก่แบบ ดี ไอ วาย เอง เหนือสิ่งอื่นใดคือไก่ฉลาดฉลาด ไปดูการทำลวดลายพัดโดยการนำสีหยดลงไปในน้ำและเกลี่ยจนเป็นลวดลายที่ต้องการ จากนั้นก็นำพัดมาจุ่มลงไป Excellent หลอดไฟสมัยนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี ข้อดีก็คืออายุการใช้งานยาวนาน สว่างและประหยัดไฟมากๆ ไปดูการใส่ฉลากขวดโดยใช้น้ำร้อนที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นกันครับ งงแล้วสิว่ามันผิดพลาดยังไง ก็ตำแหน่งของฉลากมันอยู่สูงไปนิดนึงเห็นไหม ไปดูการทำอิฐบล็อกแบบคลาสสิกกันครับ โดยการนำดินที่ผสมไว้มาใส่บล็อก ตากทิ้งไว้แล้วค่อยนำไปเผา อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกเทนนิส นึกมุกไม่ออกก็ต้องใช้การเล่นเสียงช่วยอย่างนี้แหละ ใช้เก็บลูกกอล์ฟก็ได้นะเออ เป็นการนำแผ่นตะแกรงโลหะขนาดเล็กนะครับ มาหุ้มกับชิ้นงานโลหะและเชื่อมติดกัน โดยใช้วิธีการเชื่อมแบบอัด ไปดูเครื่องจักรม้วนขอบแผ่นโลหะเป็นทรงกระบอกทรงท่อแบบชัดๆกันครับ อึด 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 ชวิง What that? นั่นมันคืออะไรใช่โฟมหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นเขาจะเทโฟมใส่เครื่องยนต์รถทำไมอ่ะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้ำจะสามารถตัดโลหะได้อย่างง่ายดาย เช่นนี้ นี่คงเป็นเครื่องมือช่วยแกะยางออกจากล้อที่เขาสร้างขึ้นเองนะครับ จากพวกเศษเหล็กต่างๆ แต่ต้องใช้งานร่วมกับสว่านไฟฟ้านะครับ เจ๋งสะบัด ป๊าด เป็นไปดังคำกล่าวที่ว่า put the right man in the right job เลย แซะไม้จนเป็นร่องเบลเลอร์แบบนี้ น่าจะไปทำเป็นเสาบ้านหรือเปล่า และตรงร่องนั้นก็เอาไว้ใช้ประกอบกับคานบ้านนั่นเอง จะเรียกว่าเป็นงานแกะสลักแผ่นโฟมได้ไหมนะ น่าจะได้แหละเนอะ เขาใช้เครื่องมือที่เป็นเหล็กร้อน วาดไปตามรูปบนแผ่นโฟมจนเป็นร่อง รูปอะไรอะหมาป่าเหรอ ไอแผ่นนี้มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ แต่ที่รู้ๆก็คือ คนทำน่ารักอ่ะ น่าจะเป็นโรงงานผลิตตะเกียบไม้นะครับ ที่ตรงปลายตะเกียบนั้นหุ้มด้วยทองเหลือง เอ๊ะ หรือว่าทาสีเอา ลวดลายบนแผ่นสีดำนั่นมันคือลายอะไรนะครับ ใครมองออกบ้าง ใช่ปลาหรือเปล่า นี่มันกล่องใส่ผลิตภัณฑ์อะไรกันนี่ แพคเกจจิ้งดูจึ้งอีหลี น่าจะเป็นขั้นตอนการพับชุดนอนนะฮะ ก่อนบรรจุลงถุงนั่นเอง แต่ต้องค่อยๆพับนะครับ เพราะเดี๋ยวชุดนอนมันจะตื่น เฮ้ โอ้ my god เขาแกะสลักไม้ไผ่เป็นลายสาน ได้สวยเซียวเฟี้ยวสุดๆไปเลยครับ พวกเขานำจักรยานมาต่อกันทำเป็นวงกลม เวลาปั่นมันก็จะหมุนวนแบบนี้ อารมณ์เหมือนเล่นม้าหมุนในสนามเด็กเล่นน่ะ แต่เป็นม้าหมุนแบบเคลื่อนย้ายได้ เครื่องตัดไม้ขนาดมหึไป เฮ้ มหึมา แค่นี้ก็เอามีไรเปล่า เขาจะนำเหล็กเส้นขนาดเล็กมาดัดเพื่อทำอะไร ไปดูกัน เครื่องดัดนี่ทำเองแน่นอน เหมือนรูปใบพัดเลย เครื่องมือที่พี่แกกำลังใช้อยู่นี้ เขาเรียกว่าสว่านแบบใดกันครับ ใครทราบบ้าง ดีไซน์คล้ายๆอุปกรณ์ใช้จุดไฟแบบโบราณเลย เอ๊ะ ไม่น่าใช่สายไฟนะผมว่า น่าจะเป็นสายยางมากกว่า ว่าแต่มีสีเส้นสีสีในม้วนเดียวเลยหรือ น่าจะเป็นการกลึงพลาสติกเพื่อทำเป็นลูกรอกอะไรสักอย่างนะครับ รอกแบบรอเรือนะ ไม่ใช่รอลิง get ปะ ใครไม่ get แต่ภู get แน่นอน นั่นภูเก็ต เป็นโรงงานปักเย็บเสื้อผ้าแนวแบบชาวเขาชาวดอยหรือเปล่านะ แต่ดูไม่เหมือนเสื้อเลยนะ น่าจะเป็นผืนผ้าเฉยๆมั้ง ผัดกันตอกผัดกันทุบคนละตุ๊บคนละตับเข้าขากันดีจะนับ น่ารักอ่า มีการมาร์กหน้าให้น้องหมาด้วย อะไรมันจะพอดีขนาดนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้จัง ทำไมดูแล้วรู้สึกหมั่นไส้ชอบกล <laughs> ฮอนหลีมันหลี มีควันสีรุ้งพวยพุ่งออกมาจากงานปั้นชิ้นนี้ มันอะไรกันนี่ ควันนี่ของจริงหรือ ซี จี ไอเส้นที่เขากำลังลอกออกจากร่องไม้นั้น น่าจะเป็นน้ำยางจากการกรีดยางนะฮะ ที่มันแห้ง เอ้า ทำไมถึงทำรูปอย่างนั้นน่ะ โหเสียดายจะ แม่เจ้า โดนหลอกเข้าเต็มเป่า ของเล่นทรงกลมที่มีลักษณะเป็นฟันเฟืองหมุนบิดได้นี้ น่าจะสร้างมาจากเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ ใช้วิธีการปริ้นแบบ in place หรือเปล่า แค่ดูเขานำทรายมหัศจรรย์มาอัดลงไปในแก้ว จนเห็นเป็นชั้นๆสลับสีกัน มันก็ทำให้ฟินเฟอร์ พื้นไม้กลับมาดูใหม่ขึ้นทันตา เพียงแค่ทาสีลงไป เป็นวิธีการทำให้น้ำไม่ขังตรงบริเวณผิวปูนนะครับ พ่นสีเป็นรูปวงกลมได้กลมขนาดนี้ กินวงเวียนเข้าไปหรือไงนี่ ตอนทำอย่างเท่ แต่ตอนเก็บกวาดเช็ดถูคงจะเหนื่อยน่าดู ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่ดูคุณลุงแกพันท่อ ก็ทำให้เพลินได้หรอ เชือกแบนๆที่นำมาม้วนนั้น น่าจะเป็นผ้ายางยืดหรือเปล่าครับ ที่เอาไว้ใส่ขอบกางเกงอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นริบบิ้นก็ได้ ไปดูการทำวาฟเฟิลฮ่องกงกันครับ ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ เพราะคุณต้องติดคุกก่อนถึงจะได้กิน ถุยนั่นมันฮ่องกงห้องขังไม่ใช่ฮ่องกง พอเห็นหน้าน้องแล้วเพลงนี้เข้ามาในหัวพี่เลยอะฉันมาทำอะไรที่นี่ feel มันได้อะ <laughs> น่ารักเนอะ เอาล่วง ใครทราบบ้างครับว่า ปูนที่เขานำมาสร้างงานศิลปะนี้มันคือปูนอะไร ทำไมมันถึงได้ดูเหมือนครีมแต่งหน้าเค้กขนาดนี้ เหมือนเหมือน ไปดูการวาดภาพสไปโรกราฟ สุด colorful โอ้โหเฮกันครับผม มองผ่านๆเหมือนมีแสงสีรุ้งออกมาตามลายเส้นเลยเนอะ ไปชมการกันคิ้วแบบขั้นเทพกันครับ งานละเอียดมาก แม้แต่ตอขนคิ้วตอเล็กๆ แทบมองไม่เห็นเลย เขาก็ถอนออกให้เรียบร้อย อุตรา แมงกะพรุนอย่างเติร์กเลยอะมีใส่แว่นกันแดดด้วย แต่ซิก้าไม่มี งั้นเอาเปลือกหอยไปคาบแทนไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นขั้นตอนการทดสอบสายชาร์จนะฮะว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่ ก่อนนำไปขายนะครับ คุณผู้ชมลองเดาเล่นๆกันสิครับว่า สิ่งที่เขากำลังประกอบอยู่นี้ มันเอาไว้ใช้ทำอะไร และเฉย เอ้ย เฉลย มันคืออุปกรณ์ช่วยทอยลูกเต๋านั่นเอง What the heck มันคือรากต้นไม้หรืออะไร ทำไมดีไซน์คล้ายกับแจกันขนาดใหญ่เลย มันคือโรงงานผลิตกระเบื้องมุงหลังคาโรงงานเดียวกันกับเมื่อตอนต้นคลิปแน่นอน ลูกโป่งใส่น้ำกำลังจะแตกใน สาม สอง หนึ่ง อ้าว จังสั้นคือเหนียวจังซี่ อืม โอ้ ฮะ แค่เนี้ย ว่าแต่นี่มันทรายจริงดิ ยังกับเค้กเลยเนี่ย น่าจะเป็นการนำเส้นอะไรสักอย่างนะครับมาอัดมาทุบให้มันติดกันเป็นแผ่นเป็นผืนเห็นแล้วนึกถึงหมึกหยองเส้นเลยอะ แผ่นเหล็กหนาถูกตัดได้อย่างง่ายดายง่ายซะยิ่งกว่าตัดกระดาษ เอ สี่ เสียอีกนี่ ทำที่เขียบุหรี่จากเรซินเลขห้าสองศูนย์บนที่เขียบุหรี่เป็นรหัสลักของจีนมีความหมายว่าฉันรักคุณเป็นการใช้เส้นเอ็นตัดก้อนแป้งนะฮะแป้งสีเหมือนกาแฟเลยแฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกเหมือนก้อนอิฐมันเบาๆจังเลยอ่ะเป็นอิฐมวลเบาเหรออย่างนี้ไม่ดีนะเชื่อคนง่ายฮึนั่นมันหูเบา ไปดูการตัดขนเฟอร์เพื่อตัดเย็บเป็นเสื้อผ้ากันครับใช่ปะเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าน่าจะเป็นขนเฟอร์เทียมนะครับผมว่า ไอ้แบบนี้เรียกว่ารองเท้าส้นตึกได้ไหมครับเอาเป็นว่ามันคือรองเท้าแตะที่พื้นมันสูงอ่ะอืม อื้อหือเป็นการซิทอัพที่โหดจะนับถ้าขึ้นไม่ทันนี่โดนทุบดังตับเลยเทรนเนอร์ก็ใส่ไม่ยั้งเลย สิ่งที่เขากำลังใช้มีดกรีดตัดออกมาจากแผงน่าจะเป็นสายรัดอะไรสักอย่างที่ทำมาจากยางนะครับไม่ใช่สายนาฬิกาข้อมือแน่นอน ลักษณะเป็นขวดปั๊มแบบนี้น่าจะเป็นพวกสบู่เหลวไม่ก็โลชั่นนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่โลชั่นก็คงเป็นโลเถอละมั้งมุกอะไรครับเนี่ยลองใช้ที่ตัดไข่ต้มตัดขนมดูปรากฏว่าก็เละสิครับเป็นเครื่องสตัฟเกลียวน็อตที่ไวมากใส่ปุ๊บกลายเป็นเกลียวปั๊บใส่ปั๊บกลายเป็นเกลียวปุ๊บใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเกลียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บนี่คือชิ้นงานที่เสร็จแล้ว เครื่องปั้นดินเผามันสวยไม่เบา ฝีมือพี่เขายังเอาเลยนี่แต่งสดๆเลยนะเนี่ยอุปกรณ์ช่วยร้อยลูกปัดแบบหมุนจะโมยหยิบมาร้อยทีละเม็ดทีละเม็ดคงไม่ทันกินก็ต้องใช้วิธีนี้แหละทันใจจะนับเอ่อผมรบกวนขออะไรคุณผู้ชมอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ถ้าหากว่าดูช่องนี้แล้วรู้สึกแบบเอ้ยหลับง่ายหลับสบายแล้วก็ถ้าหลับเห็นเลขอะไรก็มาบอกกันบ้างนะ <laughs> เหลืออีกสองวันเนี่ยทันไหมหยอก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  ไปดูการทำขนมปังรูปสายรุ้งกันครับสีที่เขาเอามาเพ้นไม่ใช่สีน้ำนะฮะมันกินไม่ได้นะมันเป็นสีที่ใช้ทำอาหารนะฮะมันดีดีน่าจะเป็นขั้นตอนการทดสอบว่าเกลียวที่รูชิ้นงานนั้นมันขันได้ลื่นหรือเปล่า ผมคิดว่าภาพแกะสลักรูปกระทิงนั้นน่าจะถูกแกะสลักด้วยเครื่องมือที่เป็นเหล็กร้อนนะฮะมันถึงได้เป็นรอยไหม้แบบนั้นเทสัตว์ป่า ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ทัพพีหรือว่าเกียงฉาบปูนนะครับแต่มันคือที่ปอกมะม่วงสุกพร้อมกับหั่นเสร็จสับหรือจะใช้ปอกแก้วมังกรก็ได้ อัดดินจนเป็นรูปพีระมิดแบบนี้จะทำอะไรกันนะ แค่ดูเขาเรียกน้ำจากพรมก็ทำให้ผมฟินได้ใครฟังออกบ้างครับว่าเมื่อกี้นี้ผมพูดว่าอะไร พี่แกปั้นปูนเป็นรูปอะไรวะ ใบไม้เหรอหรือว่าเห็ดหรือว่าจะเป็นหอยแต่ว่างานดีใช่ย่อยเลย ใช้แปรงสีแค้วแทนพู่กันวาดรูปเหรอ อ๋อมีดินน้ำมันด้วยแฮะปั้นเป็นรูปเต่าทองว่าแต่ว่าทำไมถึงเรียกว่าเต่าทองทั้งทั้งที่มันเป็นสีแดง แท่งอะไรอะเขียวๆ มีลายพาดด้วย เป็นปลอกหุ้มแฮนด์จักรยานหรือเปล่า ดูเหมือนจะเป็นการขุดหลุมดิน โดยการฉีดน้ำให้ดินมันเละมันหลุด แล้วใช้ท่อดูดเอาดินออกนะครับ บ้านะ อย่าบอกนะว่าถ้าใช้ยาสีแขวทาเหล็กแล้วสนิมมันจะหายไปน่ะ อ้าว ไม่ไม่ให้ดูตอนที่เช็ดออกหน่อยเหรอ ตัดจบเฉย ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นการทำเข่งหรือเปล่า ดูเหมือนจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับ นี่ถ้าไม่เห็นตอนกรอกใส่ขวดนะครับ ผมคงคิดว่ามันคือน้ำมันน่ะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อะไรอย่างนี้ บ้ากะ ตัดได้เร็วและแม่นยำยิ่งนัก ไปดูการเย็บรองเท้าบูทกันครับ น่าจะเป็นบูทแบบใส่กันหนาวนะ ไม่ใช่ใส่กันน้ำ เครื่องมือช่างชิ้นนี้เรียกว่าบักเต้าตีเส้นนะครับ หน้าที่ของมันก็ตามชื่อนั่นแหละ ประตูตู้เย็นรุ่นนี้สามารถเปิดได้สองด้าน เช็ดเข้ มองแวบแรกนึกว่าขนมปังซะอีกที่แท้ก็เป็นรองเท้านะฮะ สีอย่างเหมือน เป็นโรงงานผลิตรองเท้าเอิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ คัชวางใช่ไหม เขามีแต่คัชชู ไปดูการปั้นถาดหลุมจากดินกันครับ ให้ตายเถอะนะ สีเหมือนช็อกโกแลตเลยนะ งานละเอียดอีกแล้ว แค่ดูเครื่องจักรกำลังเชื่อมท่อเหล็กก็ทำให้รู้สึกดีหลายหลาย รอยเชื่อมเนียนกริบอิบอาย ภาชนะที่นำมาเผานี้มันคือทองแดงเหรอครับ เอาเทคนิคการวาดรถแบบง่ายๆบนฝากระโปรงรถมาฝากกันครับ แม่พอเห็นรถคันนี้แล้ว สายยางฉีดน้ำในมือของผมมันสั่นละลิกละลิกเลย ไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตประแจกัน ดีนะไม่มีใครไปจับประแจนะฮะ เพราะถ้าโดนประแจนี่อายแย่เลย นั่นมันประจาน ไม่ดีก็ผ่านไป ลูกเหล็กร้อนนี้จะทะลุแผ่นโฟมลงไปได้กี่ชั้น เรามาดูกัน ผ่านมาแล้วสามชั้นยังไม่แผ่วเลยครับ ทะลุจนสุดแผ่นสุดท้ายเลย อะฮือ เป็นการกลึงโลหะที่ดูแล้วรู้สึกได้แรงอกชะมัดยาก ไปชมสุดยอดงานศิลปะจากการปาดสีที่ใครได้เห็นไปต้องอุทานว่าโฮหลีมันหลี คุณผู้ชมชอบภาพไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ไปดูการตักน้ำผึ้งออกจากรังแบบสดๆกันครับ ให้ตายเถอะสีของน้ำผึ้งมันดูเหมือนสีของน้ำยาล้างจานก็มีปาน น่าจะเป็นลูกอมนะครับ สาระนะครับ ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าลูกอม แต่เราก็สามารถเคี้ยวมันได้นะ ถ้าฟันเราแข็งพอ จริงๆอาจุย เขาเอากรรไกรมากดลงไปบนก้อนโอเอซิสที่ชุ่มน้ำอยู่ จนก้อนโอเอซิสเป็นร่องเลย เว้ย ลองไปทำเล่นกันได้นะครับ นาฬิกาทรายที่เป็นน้ำกับโฟมแบบนี้ แต่เชื่อเถอะไม่มีใครลองไปทำเล่นหรอก ผมก็ไม่ทำ อืม ไปชมลวดลายจานสุดเจ๋งที่พอหมุนจานแล้ว มันจะดูเหมือนตัวการ์ตูนบนจานมันเคลื่อนไหวอยู่ ราวกับเป็นแอนิเมชันก็ไม่ปาน น่าจะเป็นขั้นตอนการทุบนุ่นตีนุ่นที่อยู่ในเสื้อกันหนาวนะครับ ให้มันกระจายตัวจนทั่วเสื้อนะครับผม ฟันธง ขนมอะไรกันนี่ สีมันเหมือนพวกน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บเลยครับ ตักใส่กล่องขายอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีการเอาไปอบก่อนเหรอครับ จะให้ลูกค้าไปอบเองที่บ้านเหรอ มองมันผ่านลายเส้นคล้ายๆลายไทยเลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะฮะ เป็นลายเส้นของจีนนะฮะ ว่าแต่นี่คือเทพที่มีชื่อว่าอะไรใครทราบบ้าง เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นการสร้างงานศิลปะหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นการทำลาย งงอ่ะ ใครรู้ก็มาบอกกันบ้างเด้อ เฮ้ย สองคลิปนี้นี่คลิปเดียวกันปะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่คือ โคตร Amazing เลยนะ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับ ผมกำลังดูอยู่ว่ามันคือโรงงานผลิตอะไรดูไม่ออก ไปดูการต้มเส้นแป้งกันครับ โดยการนำแป้งมาใส่ในภาชนะที่เป็นรู จากนั้นก็ทำการทุบภาชนะให้แป้งค่อยๆไหลผ่านรู ไม่น่าจะเป็นการทำเสื่อนะครับ และก็ไม่ใช่การทำกางเกงด้วย เฮ้ ไม่ใช่อย่างนั้น เฮ้ย ไปดูการทำจานดินปั้นแจ่มๆ โดยการนำใบไม้นะฮะ มาปั๊มลงไปบนดินทำเป็นลวดลายจาน แถมยังมีตัวแรคคูนด้วย น่าจะเป็นปลาทูน่านะครับ แม้ว่ามันจะมีแค่หน้าเดียว แต่เราก็เรียกมันว่าปลาทูน่าอยู่ดี เนื้อแดงแดงยังกับเนื้อหมูสดพะนะ เป็นการกลึงปอกผิวโลหะ เพื่อเอาสีม่วงบนผิวโลหะออกไปนั่นเอง อะไรอะโอ๊ะ อ๋อมองมันผ่านนึกว่าใช้เครื่องตัดพลังน้ำแรงดันสูงในการตัดซะอีกแต่ไม่ใช่นะฮะ เขาใช้ใบเลื่อยเล็กๆในการตัดนะฮะ แท่นเจาะรูแผ่นโลหะแบบตอก ปอก เรียบร้อย ง่ายปะ ไปดูการแกะสลักหุ่นไม้โดยใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี กันครับ นี่ถ้าลงสีสักหน่อยนะฮะ คงคิดว่าเป็นโมเดลพลาสติกอะเออ ไปดูการเจาะไม้เป็นรูหมาหอนกันครับ เป็นรูโบ เอาไปก่อนหน้านะ มันคิดไม่ออกจริงๆ เชดลู โอ้เป็นการฉาบปูนที่อารมณ์เหมือนใช้ลูกกลิ้งทาสียังไงอย่างนั้นเลย เอาจริงนะ มันดูไม่เหมือนมัชเมลโล่เลยอะมองเผินๆเหมือนเหมือนปูอะเหมือนเปลือกปูอะเออ ที่คั้นน้ำอ้อยแบบมือหมุนและแบบอัตโนมัติ พี่แกจัดเรียงซองใส่ลังได้เป็นระเบียบจริงระเบียบจัง คลิปธรรมดาธรรมดา แต่ว่าดูแล้วฟินเป็นบ้า เป็นการเลื่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นปลอกที่หุ้มลวดสลิงอยู่นะฮะ เลื่อนเข้ามาชิดกันอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะเออ น่าจะเป็นเครื่องวัดพลังบิดข้อมือหรือเปล่าครับ ใครทราบบ้าง ไม่เหมือนดึงไม่เหมือนดัน เป็นการเจียแผ่นอะไรวะคล้ายๆไม้บรรทัดเลยครับ อ๋อ น่าจะเป็นหัวเครื่องแซะหรือเปล่า ไปดูกันครับว่าแจกันจิ๋วใบนี้จะมีลวดลายออกมาเป็นแบบไหนกัน โอ้ ลวดลายมันดูคล้ายกับโลกของเราเลยครับ ใช่ไหม ฟืด ฟีด ฟืด ตืด ชวบ แค่ดูเขาเกลี่ยสีพื้นสนามก็ถามไม่ฟินได้เหรอ เป็นงานศิลปะที่ผสมผสานระหว่างภาพวาดกับสิ่งก่อสร้างได้อย่างลงตัวลงใจสุดๆ คุณผู้ชมชอบชิ้นไหนก็มาบอกกันบ้างเด้อ ไปดูการแกะสลักลวดลายบนแหวนทองกันครับ น่าจะเป็นทองคำจริงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่แค่จะโยนลูกบาสขึ้นไปลงถังด้านบนนะฮะ แถมพี่แกยังปิดตาโยนอีกต่างหาก เกินไปหรือเปล่า จากไหไม้ที่ดูแบบว่าจืดชืด พอลงน้ำยาเคลือบไม้แล้ว มันกลับดูเงาวับจับตา ฮารุฮาราขึ้นมาทันใด ไปดูการทำลาเต้อาร์ตแบบง่ายๆ แต่ว่างามหลายหลายกันครับ วงเล็บว่าง่ายสำหรับเขานะ ไม่ใช่สำหรับเรา น่าจะเป็นการนำปูนไปใส่ในแม่พิมพ์เพื่ออัดขึ้นรูปหรือเปล่าครับ แต่ทำเป็นอะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นโรงงานผลิตหนังยางหรือเปล่า นี่คือเต้าหู้แน่นอน ส่วนคนดูน่าจะนอนแน่แล้ว น่ากินจัง เหมือนขนมเบื้องเลยครับ แต่ว่ามีการใส่ไข่ด้วยอ่ะ จะไปหากินขนมเบื้องสูตรแบบนี้ได้ที่ไหนครับเนี่ย แค่ดูเขาแซะไม้ก็ทำให้เพลินได้ ใครฟังออกขอบอกเลยว่าเก่งโคตร ไปดูกันทำเก้าอี้ไม้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันครับ ก็คือขั้นตอนการตัดเจาะไม้นะฮะ แล้วก็นำมาต่อขาเก้าอี้ใส่เข้าไป แล้วก็นำไปขัดผิวเป็นอันเสร็จ โมเดลหมึกยักษ์นี้ไม่ได้ทำมาจาก ซี จี นะครับ แต่พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติโดยใช้วิธีการพิมพ์แบบ in place
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน